เฮ้ย ถ้าอยากจะเล่นซ่อนหาไปเล่นตอน สวัสดีครับ ก็ต้องกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมแล้วนะครับ ในเกม Fatal Midnight ค่ำคืนอันแสนโหดร้ายนั่นเองนะครับ เรื่องย่อของเกมนี้ครับ ก็คือเราเนี่ยได้รับบทเป็นพี่ชายนะครับ ที่ต้องคอยดูแลน้องสาว ที่มีปัญหาทางสุขภาพจิต เธอชอบทำตัวแปลกๆอะไรเงี้ยนะครับผม และทีนี้นะครับ วันเนี้ยดันแจ็คพอตครับผม พ่อแม่เราไม่อยู่บ้านนะครับผม แล้วก็ทิ้งลูกนะฮะให้อยู่ด้วยกันเพียงลำพังนะฮะ กลางดึกคืนวันนั้นเองนะครับผม ก็ได้มีเสียงอะไรไม่รู้ครับ ดังขึ้นมาทำให้เรานะตื่นขึ้นมานะและปรากฏว่าน้องสาวของเราก็ได้หายไปจากเตียงด้วยนั่นเอง เราก็เลยต้องออกไปดูนะว่า น้องสาวเราหายไปไหน และเสียงนั้นมันคือเสียงของอะไรกันแน่เออคร่าวๆก็จะมีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นพร้อมกันเลยนะครับ ในเกม Fatal Midnight ค่ำคืนอันแสนโหดร้ายของผมนั่นเองนะครับผม ไปเริ่มเล่นนะครับ ตื่นนอนครับ wake up เนี้ยพ่อแม่ของฉันได้ออกไปเที่ยวนะครับ แล้วก็ได้ทิ้งน้องสาวของฉันเอาไว้อะเธอมีปัญหาอะไรบางอย่างอะเธอชอบแบบว่าบางทีทำตัวแปลกๆอะฉันก็เลยต้องคอยดูแลเธอเสมอเลย ทุกๆอย่างก็ดูสบายดีนะจนกระทั่งฉันได้ยินเสียงแปลกๆกลางดึกคืนนี้นั่นเองนะครับผมเออก็เหมือนที่ผมได้พูดเอาไว้ไปกด E ไปเลยนะครับผมตื่นขึ้นมา โอ้นั่นมันเสียงอะไรนะครับผมใครเข้ามาทำอะไรบ้าเอ้ยนั่นมันเสียงอะไรอ่ะสงสัยน้องสาวฉันรู้สึกไม่ดีอีกแล้วสิไปดูซิว่าเธอเป็นไรบ้างเปล่าเนี่ยเกมนี้แบบว่าภาพสวยมากนะครับผมเออแต่ภาพมันแลดูเบลอๆนะเดี๋ยวผมขอตั้งค่านะ Sensitive เอาน้อยๆกันผมเวียนหัวน้อยไปหน่อยโอเคนะครับอืมก่อนอื่นนะครับสำรวจห้องก่อนเลยนะเออเราเป็นพี่ชายนะนอนอยู่คนเดียวอุ๊ยอุ๊ยกระตุกกระตุกเอ้ยแต่มันเสียงอะไรกันวะน้องสาวตัวดีนี่มันไม่หลับไม่นอนนะกลางค่ำกลางคืนผมไม่อยากจะหันเร็วนะกลัวท่านผู้ชมเมาไปไปเปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อนเปิดไฟได้ไหมเปิดไม่ได้เปิดประตูเลยแล้วกันนะเออน้องสาวเป็นยังไงบ้างน้องสาวเราชื่ออะไรฉันไม่อยากจะไปที่นั่นอ่ะฉันต้องไปเช็คน้องสาวของฉันก่อนน้องสาวกูนอนห้องไหนวะบ้านอะไรดูจะใหญ่ด้วยนะเนี่ยเอ๊ะทำไมพื้นผุๆพังๆพ่อแม่ไม่ซ่อมบ้านหน่อยเหรอนี่นะครับปรากฏว่าน้องสาวเราก็ได้หายไปจากเตียงแล้วนั่นเองเอ๊ะน้องหายไปไหนอ่ะทำไมห้องมันเละอย่างเงี้ยน่าแปลกมากเลยเธอไม่อยู่ที่นี่อ่ะ ต้องรอไปหาดูที่อื่นซะแล้วสิ เธอไปไหนกันนะ ซ่อนในตู้เสื้อผ้าเปล่า เออ ทำไมมันรกอะไรขนาดนี้ โอ้ เสื้อผงเสื้อผ้า แม่ อะไรเนี่ย ฉีกกระดาษเต็มไปหมด น้องเราแลดูจะเป็นแบบคนชอบฟังดนตรีนะครับผม ชอบสัตว์เลี้ยงด้วยนะ ชอบแมวเนี่ย คา พี ดับเบิลยู อาร์ อ๋อ ไม่ใช่ Girl Power นะครับผม จี อาร์ แอล Girl Power อันนี้คืออะไร เอาเป็นว่าเราจะไม่ยุ่งกับห้องของน้องสาวเราดีกว่านะครับผม ไปไป นี่ฮะ น้องสาวของเรา ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่คือพ่อกับแม่ โห สภาพ ทำไมตาเรามันเบลอขนาดนี้วะเนี่ย มุมมองแปลกๆ อันนี้คือห้องอะไร ห้องซักรีดนะครับ น้องสาวเราหายไปไหนนี่อ่ะ ทำไมไม่เรียกกันวะ น้องกูชื่ออะไรเนี่ย โห บ้านใหญ่มากนะ อยู่กันแค่สี่คนนี้บ้านใหญ่โตมโหฬาร ที่นี่คือที่ไหนอ่ะ นี่น่าจะเป็นห้องพ่อแม่นะครับ เมื่อกี้เป็นห้องทำงานของพ่อเรา เออ โอ้ย กระตุกอีกแก ลงไปดูชั้นล่างดีกว่า ชั้นบนไม่เห็นมีอะไรเลย อืม น้องสาว อยู่ข้างล่างเปล่า เสียงใครมันเป่าอูฐเรืออะไรแถวนี้วะ อืม นั่นมันอะไรอ่ะ ฮัลโหล อลิซาเบธ อยู่ไหน ชื่ออลิซาเบธเปล่าวะ อุ้ย กดชิปวิ่งได้นะครับ อ่า วิ่งหนีอะไรก่อน หูตาเบลอขนาดนี้ จะมองอะไรเห็นอ่ะ น่าแปลกจังเลยอ่ะ ประตูพวกนี้มันเคยเปิดได้มาก่อนนี่นะ เอาแล้ว เล่นกูแล้ว กดเปิดไฟชงไฟฉายได้ไหมเนี่ย มันมืดซะเหลือเกินนะ อยู่บ้านกันยังไงเนี่ย โอ้ย กระตุกกระตุก เหมือนจะมีอะไรเกิดขึ้น โอ้ น้องสาวไปยืนทำอะไรตรงนั้นวะน่ะ อ้าว เฮ้ย มันดึกแล้ว มาเล่นซ่อนหาอะไรกันตรงนี้อะฮะ อันแน่ วิ่งเร็วซะด้วย โอ้โห พ่อเราแดดูเป็นคนแบบว่า เคร่งขรึมนะครับเนี่ย อืม ไหนเปิดได้ไหม เปิดได้ด้วย อะไรอะ เปิดประตูไม่ออกเหรอ เดี๋ยวพี่เปิดให้มะ แหม ซ่อนอยู่ในนี้เปล่า อุ๊ย เสียงอะไรวะ แหมไปซ่อนในตู้เสื้อผ้าเปล่าเนี่ย โอ้ เสียงห่าอะไรวะ เสียงอะไรตื้อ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  เหมือนมีตัวอะไรเลยอะ อย่าไปกลัวครับเราต้องใจดีสู้เสือ เฮ้ย น้อง ยืนทำอะไรนะมันอะ อันนี้ บางทีเธออาจจะลงไปชั้นใต้ดินเนี่ย ฉันตามเธอไปดีกว่า บ้านใหญ่นะเนี่ย มีชั้นใต้ดินด้วยเหรอ โอ้โห พระเจ้าช่วย ลงไปกูจะแตกไหมเนี่ย หาไฟชงไฟฉายนี่มันมืดอ่ะ ถามจริง ไปครับ ไปก็ไป น้องสาวเป็นไรเปล่า โอ้ฉันมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ ฉันต้องหาไฟซะหน่อยแล้วล่ะ มันวางอยู่บนคอมพิวเตอร์ชั้นสองอะนะ ได้เลย คอมพิวเตอร์ชั้นสอง อันนี้เปิดได้ไหมเนี่ย ออกนอกบ้านไม่ได้ โอ้ เวียนหัว โอ้ เดินเยอะๆนี่เวียนหัวจะเมา อาการ เหมือนคนเมาค้างเลยอ่ะ มืดซะเหลือเกิน คอมพิวเตอร์ชั้นสอง ห้องเราเหรอ คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์อยู่ตรงไหนวะ คอมพิวเตอร์น่าจะอยู่ห้องพ่อป่ะ โอ้ พระเจ้าช่วย เสียงอะไรวะ ใครมาสะจะอื้นแถวนี้ โอ้ย นี่ไงคอมพิวเตอร์ นี่แหละ ห้องนี้แหละ ไฟฉายมันอยู่ห้องนี้แหละ นี่ไง โอ้ยไฟฉายใหญ่ด้วย เชี่ย โอ้ ไฟฉายมันเลื่อนตามเมาส์เรานะครับ พระเจ้าช่วย เมากว่าเดิมดิทีเนี้ย ผมจะพยายามหันช้าๆนะครับ จะได้ไม่เมา เพราะตอนนี้ผมจะอ้วกแล้วครับ motion sickness ทำไมไฟฉายมันเสียงดังจังวะ ไฟฉายยี่ห้ออะไรวะเนี่ย ไปไปดูน้องสาวเรากันดีกว่า น้องสาวพี่มาแล้ว โอ้เวลาวิ่งเราต้องเก็บไฟฉายด้วยนะเออไม่วิ่งก็ได้วะ ไปครับลงไปชั้นใต้ดินกันเถอะ มันจะมีอะไรบ้านของเราเอง แล้วน้องเป็นอะไรเนี่ยสรุปมันน้องหรือพี่วะ โอ้โหมืดซะขนาดนี้ เสียงเธออยู่ทางนั้นน่ะอลิซาเบธ เอ้าอลิซาเบธหายไปแล้ว เฮ้ยถ้าอยากจะเล่นซ่อนหา ไปเล่นตอนเช้าสิครับ แม่ เห็นไหมเล่นกลางค่ำกลางคืนแล้วก็ลื่นล้มหัวฟาด โอ้อะไรอะมาทิ้งเศษกระดงเศษกระดาษให้อีก นั่นมันบ้าอะไรกันอะ ต้องมีอะไร ผิดพลาดกับเธอแน่เลยอะผิดปกติกับเธอแน่เลยอะ โห อยู่ดีมันเล่นอะไรกันกลางคืนแบบนี้ ไหนเก็บได้ไหม กดย่อได้นี่หว่า อะไรเหรอ เกมมันยังไม่จบอีกเหรอ ให้กูทำอะไร ฮึบ ย่อเข้าไป Where is Where is she โอ้โห Where is she ถามก่อน Where am I กูอยู่ที่ไหนเนี่ย ชั้นใต้ดินจะไม่มีอะไรนะอ้าวบ้านไฟดับเฉยครับ เมื่อกี้ไฟยังติดอยู่ดีๆเลยอ่ะ มีเอาเดนไลท์เอา ตอนแรกน้องสาวฉันก็ปลุกฉันขึ้นมากลางดึกตอนนี้ยังมาดับไฟในบ้านอีกเหรอ บัดซบ ตัวเราก็บ่นนะครับ เสียงโทรศัพท์สงสัยพ่อแม่จะโทรหา ฮัลโหลครับพ่อน้องมันออกมาวิ่งเล่นอีกแล้วอ่ะไม่หลับไม่นอนกันข้ามคืน
Hey son, I know what happened to her. Go to your room.
ไอ้ลูก
Under the bed, there is something that will help you.
เออลูกตอนนี้พ่อรู้แล้วนะว่า เธอทำอะไรกับลูกอ่ะ ตอนนี้ไปเอาสิ่งของที่อยู่ใต้เตียงของลูกมาซะมันจะช่วยลูกได้ มันคืออะไรกันนะแล้วเมื่อกี้อะไรอ่ะพี่ พี่เข้าไปซ่อนในห้องเราแล้ว จะเข้าอ่ะผมจะเข้า อะไรครับเนี่ย หูจะแตก ไอ้ถามว่าน่ากลัวไหมมันก็น่ากลัวแหละแต่ตกใจเสียงมากกว่า ห้องที่เคยสดใส บัดนี้มืดมิดซะแล้ว ใต้เตียงแล้วผมจะเข้าไปในห้องนั้นยังไงอ่ะพี่ไม่ให้เข้าอ่ะ เอ้ยพี่หรือน้องวะ น้องมันเป็นบ้าทำไงอะทีเนี้ย พ่อ พ่อช่วยพ่อช่วยลูกด้วย ไอ้บ้าเอ้ย โหเกมโคตรเงียบ เฮ้ยอยากได้เงียบๆอ่ะไม่อยากได้ยินเสียงอะไรแล้วอ่ะ อะไรอ่ะ รูปหมา ใต้เตียงเตียงใครวะ เตียงพ่อเหรอเฮ้ยเอาเปิดตู้ได้ เปิดทำไม เสียงนาฬิกาติ๊กตอกติ๊กตอก อะไรมันอยู่บนหัวกูวะ ผมเข้าห้องไม่ได้อะพ่อ พ่อช่วยผมด้วยพ่อ ผมกลัว พี่สาวมันเป็นบ้าแล้วเอากูอยู่ไหนน่ะ ที่นี่ที่ไหนวะ บ้านกูก็ใหญ่เกิน ไปครับชีวิตเราต้องมุ่งหน้าอย่าหันไปมองข้างหลัง ใช่อย่าหันไปมองข้างหลัง มันห้ามไม่ได้เว้ย มันมีอะไรอยู่ใต้เตียงอ่ะอยากรู้จังเลย ปิดดิปิดประตูดิ อันแน่ปิดไม่ได้ด้วย เฮ้ยนี่ไงกล่อง ปืนอย่างนั้นเหรอ โอ้โห โดนมึงโดนแน่ พี่สาว ฉันได้ยินเสียงเธออยู่ข้างล่าง ฮันแน่ มึง ตายซะเถอะเอ้ย ฮะ อ้าว กลายเป็นว่ากลับตาลปัตรครับผม ไม่ใช่ว่าน้องสาวเราป่วย แต่กลายเป็นเราเนี่ยแหละป่วย เรานะป่วย แล้วก็คิดไปเองนะครับว่าพี่สาวเราเนี่ยโดนผีสิงนะครับ ก็เลยเอาปืนมายิงพี่ เออ แต่เรื่องจริงๆแล้วคือ เราน่ะเป็นบ้านะครับ เห็นภาพหลอนคิดไปเอง อืม แล้วเราก็ถูกตำรวจจับนะครับ แล้วเราถูกส่ง เออโรงพยาบาลบ้าอะไรอย่างนี้ ส่วนพี่เราก็ไม่รอดครับผมโดนยิงเข้ากลางอกขนาดนั้น ก็จบไปแล้วนะครับ เออ โอ้ จบอย่างนี้เลย โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกม Fatal Midnight นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมาเจอในสิ่งเหล่านี้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับผมนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ